อันนี้ผมสั่งเป็นลิ้นจี่ธรรมดานะถ้วยนี้ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม ลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับชุบแป้งทอดนะ
มันเป็นวันเว
ใช่มันเป็น
เป็นวันเวหมดเลย
ต้องเลี้ยว
ตรงประตูเลย สงสัย นี่ไงสติอันนี้ห้ามเลี้ยวปะฮอน มันจะมาถึงวัดอยู่แล้วนะวัด วัดชิประตูประตูประตูสงขลา
อ่า
ใช่ นี่ละกันนะครับ
กินไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปอเมซอน
โอเค ขอบคุณมากขอลงนี้อ่า
ร้านนี้แหละดั้งเดิมค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ลง
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะอเมซอนอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ขอบคุณนะครับ โอเคเรามากินไอติมโอ่งก่อนนะครับ ร้านนี้เลย
ไอติมลิ้นจี่ธรรมดา
อันนี้ผมสั่งเป็นลิ้นจี่ธรรมดานะถ้วยนี้ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ยี่สิบห้า
อืม ลิ้นจี่ตรงไหนวะ อ๋อมีความหอมของมีหอมเหมือนลิ้นจี่นะ อืม
อร่อย
เขาโรยเหมือนเหมือนโอวัลตินไมโลเลยเนาะ
โอวัลตินเออ
เดี๋ยวขอขอลองอันนี้
อันเนี้ยตัวรสไอติมมัน
อันนี้คือรสอะไรถั่วเขียว
ดั้งเดิมดั้งเดิม
ดั้งเดิมใช่ไหม
ดั้งเดิมทรงเครื่อง มันก็คือกะทิ
ก็คือไอติมกะทิอะนะ
เครื่องก็คือใส่เครื่อง
อันนี้ลองลิ้นจี่ ลิ้นจี่คือไม่ได้เปรี้ยวหรอกแค่เหมือนมีกลิ่นกลิ่นลิ้นจี่อะ ไอติมเป็นลิ้นจี่ไหมหรือว่าไอติมเป็นกะทิ ความรู้สึก
ไอติมเป็นลิ้นจี่
อืม
แต่เป็น ลิ้นจี่ลิ้นจี่อ่อน
ลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะครับชุบแป้งทอดนะมีน้ำจิ้มให้ด้วย อืมลูกชิ้นอร่อย น้ำเจียวน้ำจิ้ม
ๆเจียว
น้ำจิ้มน้ำเจียวน้ำจิ้มอ่าเปรี้ยวนิดๆนะครับ ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทนะครับมีสามลูก ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ หนึ่งชุดหนึ่งครับ
คือเท่าไหร่สามสิบ
เสื้อสามสิบนึกว่ามาเล
สามสิบ
ฮะ
คนไทยครับ
นึกว่ามาเล
หน้าเหมือนมาเลยเหรอ
ครับ
หน้าเหมือนมาเล
ขออนุญาตนะครับอืม
ค่ะ
คลุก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  อืมเขาไปคลุกน้ำปลา
ไหนเขาบอกว่าฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ไหน
เมืองสงขลา
สงขลาประเทศไทยเปล่า โอ้น่ากินอ่ะ เขาไปคลุกน้ำมันให้อ่ะ เนาะ
ถ่ายแล้วไปลง YouTube ขอไปลงหน่อยนะพี่
ใส่ถุงไหมคะค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ใส่ดีกว่าฮะยังไม่ยังไม่กิน
แต่แดดแรงจริง
อืม
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
ซอฟเฮาส์
เออตอนนั้นที่มาตรงเนี้ยไม่มันเป็นแค่สิ่งปลูกสร้างวางๆไว้เองอะตรงนี้กลายเป็นร้านกาแฟไปละ